นั่นก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้พิจารณาว่าคนเหมือนกันบางทีอยู่ในท้องเดียวกันเกิดมาเดินตามกันมาแต่ชะตาชีวิตก็ต่างกันบางคนทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จไม่ทำอะไรก็จะได้มาไม่ต้องไปดิ้นรนต่อสู้มากมายก็จะมีแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเข้ามาสู่ชีวิตบางคนทำแทบตายทำจนเลือดตาแทบกระเด็นก็ไม่มีอะไรไม่เหลืออะไรมีแต่ความเดือดร้อนมีแต่ความเจ็บปวดมีแต่ความทรมานมีแต่ความทุกข์ยากถ้ามาพิจารณาตามความเป็นจริงก็ถือว่าจักรวาลนี้ไม่มีความยุติธรรมแต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครไปทำอะไรนอกจากตัวเราทำของเราเองเพราะเราไม่เคยทำความดีเราไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลเราไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ใครเราไม่เคยสร้างประโยชน์ให้ตนเองดังนั้นสิ่งที่ตอบแทนมาเมื่อต้องมาเกิดแล้วจึงกลายเป็นผู้ที่มีแต่ปัญหาอุปสรรคแต่ผู้ที่มีบุญญาธิการเขาก็จะรู้ว่าทุกครั้งทุกคราที่มีโอกาสก็จึงได้เป็นผู้สะสมบุญบารมีได้สร้างบุญสร้างกุศลได้สร้างประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างประโยชน์ที่ได้บุญมากมายยิ่งสุดก็คือสร้างประโยชน์หรือก็ ทำบุญทำทานเกี่ยวกับบุคคลอันประเสริฐอันมีพระพุทธเจ้าทำไมพระพุทธเจ้าถึงเป็นบุคคลประเสริฐก็ทำให้คนพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าเป็นคนทำให้คนนั้นพ้นจากอันตรายพ้นจากการเดือดร้อนเสียหายพระพุทธเจ้าเป็นผู้เสียสละเป็นผู้ให้แสงสว่างเป็นผู้ให้ความรู้เป็นผู้ที่จะนำผู้คนทั้งหลายทั้งปวงออกจากวงจรแห่งความทุกข์ยากลำบากดังนั้นจึงเป็นบุคคลที่มีค่ามีราคาสูงสุดเป็นของที่หาได้ยากในจักรวาลดังนั้นก็จึงเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่เมื่อไม่มีพระพุทธเจ้าแล้วก็จึงมีแต่พระธรรมก็ไม่มีสาธารณะที่จะมีการตอบตอบโต้กันได้มีแต่การที่เราจะทำบุญกับพระธรรมด้วยการช่วยเหลือให้เกิดเป็นศาสนสถานให้เกิดเป็นหนังสือหนังหาบทเรียนรวมกระทั่งถึงส่งเสริมผู้ที่ได้ศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนให้เขาได้มีโอกาสได้เรียนรู้นั่นก็คือบูชาพระธรรมรวมกระทั่งถึงพระอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นเนื้อนาบุญเป็นสิ่งที่เราทำบุญแล้วผลตอบแทนก็จะกลับมามากมายมหาศาลก็จะทำให้เรานั้นมีอานิสงส์ในทุกภพทุกชาติเป็นอริยทรัพย์ที่ไม่มีใครที่จะมาขโมยจะยื้อแย่งไปได้นั่นก็เป็นที่มาว่าทำไมต้องมีพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยนั้นแท้ที่จริงแล้วเป็นบ่อเกิดแห่งความสุขแห่งความเจริญและแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นไปเพื่อการพัฒนาตนไปสู่การมีปัญญาเพื่อจะพัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์ดังนั้นพระพุทธเจ้าก็จึงให้บรรดาผู้คนทั้งหลายที่พอจะไปบริสัยให้ยึดถึงพระรัตนตรัยไว้เพราะนึกถึงแต่คุณงามความดีนึกถึงคำสอนที่ดีนึกถึงแต่คนที่ดีเราก็จะไม่กล้าทำผิดทำบาปเราก็จะไม่กล้าทำชั่วเราก็ไม่กล้าคิดจะทำให้ผิดศีลผิดธรรมก็จึงกลายเป็นผู้ที่ไม่อยู่ใต้อำนาจแห่งกิเลสแห่งปีศาจและมารนี่ก็คืออานิสงส์แห่งพระรัตนตรัยในที่สุดการที่ได้ระลึกถึงคุณงามความดีจะมีพลังงานมากมายทำให้เราได้มีสติทำให้เราได้มีปัญญา ทำให้เรานั้นได้รู้แจ้งเห็นจริงในที่สุดเราก็จึงกลายเป็นคนที่พัฒนาตัวไปสู่การไปสู่ปัญญาอันสูงสุดนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าพระรัตนตรัยควรจะเป็นสรณะที่พึ่งสำหรับใครที่พึ่งสำหรับคนที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่พึ่งสำหรับคนที่ยังไม่มีกำลังใจไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจไม่มีบุญไม่มีความสามารถใดๆที่จะพัฒนาตัวไปสู่การพ้นทุกข์แต่ตราบใดก็ตามเมื่อทุกคนนั้นอยู่ในฐานะที่ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วมีความเข้าใจแล้วมีอินทรีย์อันแข็งกล้ามีความรู้ความสามารถเหลือแต่การพันเพียรเพียรเพื่อให้ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะสภาวะญาณสภาวะจิตก็จะถือว่าพระพุทธเจ้าจะเป็นคนตัดเองบอกว่าให้ตนนั้นเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่าได้ไปพึ่งพาอะไรทั้งสิ้นนั่นก็แปลว่าขบวนการที่พระพุทธเจ้าได้กระทำมานั้นคือกระบวนการแห่งการช่วยให้ทุกคนนั้นพ้นทุกข์โดยไม่หวังอะไร ดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่พระพุทธเจ้าจะต้องให้ใครมาเป็นสาวกไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีบริวารใครก็ตามที่บอกว่าเราไม่มีศาสนาก็ขอได้ทำความเข้าใจว่าศาสนานั้นเขาก็ไม่ได้มีไว้ให้ใครมาอ้อนวอนที่จะมา <coughs> ไม่ได้อ้อนวอนใครที่จะให้มาเป็นสาวกเขาจะบอกกับคนที่มีบุญกับคนที่เกี่ยวพันกันเราทั้งหลายทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเพราะเราได้ทำประโยชน์ไว้เราได้ทำบุญญาธิการเราได้สะสมบารมีไว้เราได้เป็นผู้ไต่เต้าเรียนมาเราก็จึงได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันสำหรับคนที่หมดบุญหมด <coughs> บารมีไม่ได้สะสมอะไรมาแม้แต่จะอยู่เกิดในประเทศไทยก็ยังเป็นเรื่องยากถึงเกิดในประเทศไทยก็จะไม่มีโอกาสได้นับถือศาสนาพุทธเมื่อไม่มีศาสนาพุทธก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้ามาเป็นส่วนร่วมในการสร้างบุญสร้างกุศลจึงไม่มีโอกาสได้พบกับสัจธรรมไม่มีโอกาสได้ทำพิธีกรรมบุญกุศลก็จะไม่เกิดขึ้นไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังธรรมสัจธรรมไม่เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อสัจธรรมไม่เกิดขึ้นจึงไม่มีความเข้าใจไม่มีความเข้าใจก็จึงกลายเป็นคนทำผิดเป็นผู้มีอวิชชาและในที่สุดตัวเองก็จะต้องเดือดร้อนมนุษย์ทุกคนจะต้องจนมุมจะต้องกลับไปดูเส้นทางแห่งความแก่แห่งความทุกข์ยากแห่งการพลัดพรากผิดหวังแห่งความทุกข์ทรมานและก็ความเดือดร้อนจะต้องเจ็บอย่างทรมานแสนสาหัสมันเป็นกรรมที่จะต้องมาเกิดบนโลกใบนี้ที่ทุกคนจะต้องได้รับในที่สุดทุกคนก็จะต้อง จากทุกสิ่งทุกอย่างและล้มตายไปด้วยตนเองนั่นก็คือความทรมานหากบุคคลใดก็ตามที่ไม่ได้มีความรู้ไม่มีความเข้าใจจะตายไปพร้อมกับจิตที่เป็นอกุศลตายไปพร้อมกับจิตที่เป็นบาปเป็นกรรมตายไปพร้อมกับจิตที่โง่เขลาตายไปพร้อมกับจิตที่ฟุ้งซ่านจะมีอานิสงส์เรียกว่าจะมีอานุภาพบำนำบรรดาผู้คนที่ตายไปด้วยจิตสุดท้ายก็คือถ้าเป็นความโลภก็จะไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นพวกที่สัตว์ที่มีแต่ความหิวกระหายทุกข์ทรมานแสนสาหัสไม่ได้กินไม่ได้ได้ปรารถนาอย่างที่ต้องการใครก็ตามที่หลงก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายเป็นนกเป็นหนูซึ่งก็มีแต่ความทุกข์ยากลำบากจะต้องหลบหนีเพื่อที่จะ หลีกเลี่ยงการถูกเอาเป็นอาหารนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนที่หลงหลงกระทั่งถึงคนที่มีแต่ความโกรธอาฆาตพยาบาททำทุกสิ่งทุกอย่างให้เสียหายทั้งตัวเองและคนอื่นพวกนี้ก็จะไปตกอยู่ในนรกรวมกระทั่งถึงคนที่ผิดศีลทั้งห้าไม่มีทางรอดจากนรกอย่างแน่นอนเพราะว่าฆ่าสัตว์ฆ่าคนทำลายคนทำลายสัตว์นั้นก็จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในนรกเพราะเบียดเบียนรวมกระทั่งถึงขโมยคดโกงข้าวของของคนอื่นข้าวของของประเทศชาติข้าวของของส่วนรวมข้าวของคนในครอบครัวเพื่อนฝูงทั้งหลายทั้งปวงข้าวของของในวัดนี่ก็จะเป็นเรื่องของความตกทุกข์ทรมานยุ่งยากแสนสาหัสจะต้องไปอยู่ในนรกอันหมกไหม้เป็นผู้มีความผิดพลาดในเรื่องความรักที่ไม่ได้มีความเหมาะสมไม่ได้มีความถูกต้องไม่ได้มีความ ยินดีพ่อแม่เขาสามีผู้พี่น้องเขาไม่ได้มีความยินดีเราทั้งหลายทั้งปวงไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดก็จะต้องตกนรกหมกไหม้จะต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานยุ่งยากแสนสาหัสถึงแม้ยังไม่ได้ถึงนรกขณะที่มีชีวิตอยู่ในบั้นปลายชีวิตก็จะมีความทุกข์ทรมานนึกถึงทีไรระลึกถึงทีไรคิดถึงทีไรก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานเหมือน ดามเหมือน มีดแหลมคมแทงอกเหมือนไฟเผาอยู่ในอกเพราะความผิดความบาปที่ทำไว้นั้นจะตามมาหลอกหลอนจะตามมาเผาผลาญแม้ผู้คนใดๆก็ตามที่ใช้วาจาพูดให้คนหลงผิดพูดแล้วให้เกิดความทุกข์ยากลำบากพูดแล้วให้เกิดความเพ้อเจ้อพูดแล้วให้เกิดความแตกแยกพูดในสิ่งที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงพูดจาหยาบคายให้เจ็บช้ำน้ำใจพวกนี้จะต้องตกนรกอย่างแน่นอน รวมกระทั่งถึงบรรดาผู้คนที่หลงไหลมัวเมาขาดสติด้วยการดื่มด้วยการกินด้วยการหาสิ่งเสพทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนทำให้คนอื่นเดือดร้อน ผู้คนที่ผิดศีลห้าไม่มีวันจะออกจากนรกได้จะต้องอยู่ในนรกอย่างแน่นอนจะมากหรือน้อยจะช้า หรือเร็วนั้นจะต้องอยู่อย่างแน่นอนนั่นก็คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้เป็นผู้เตือนว่าอย่าได้ประมาทอย่าได้พลาดพลั้งเพราะพระพุทธองค์เองนั้นก็ไม่ได้เป็นผู้ที่จะคิดขึ้นเองเออเองในที่สุดพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ก็รู้ว่าตัวเองก็เคยตกนรกเคยอยู่ในสถานะอะไรทำผิดอะไรทรมานอย่างไรก็จึงเข็ดหลาบก็จึงรู้ว่าไม่มีอะไรที่จะช่วยได้เลยหากเรานั้นไม่ดำ ไม่ช่วยเหลือตัวเองแต่สิ่งที่พระพุทธองค์ได้มาบอกมากล่าวนั้นเพียงแต่ว่าเป็นผู้ให้คนที่มีบุญมีปัญญาและก็มีบารมีได้เอาไว้ระลึกไว้ความเป็นจริงถ้าผู้ใดก็ตามที่มีสติมีปัญญาและชอบความยุติธรรมความถูกต้องก็จะต้องชอบเหตุชอบผลเพราะกฎแห่งกรรมนั้นเป็นเรื่องของเหตุของผลเป็นเรื่องของทำอะไรไว้ก็จะได้สิ่งนั้นเพียงแต่จะช้าหรือเร็วจะเห็นหรือไม่เห็นแต่ในที่สุดก็จะต้องกลับมาเหมือนที่พวกเราก็ถูกกฎแห่งกรรมเล่นงานจึงทำให้เราต้องทุกข์ยากลำบากบัดนี้เราก็ได้ซึ้งจากพระธรรมคำสั่งสอนก็จึงเปลี่ยนจากการทำผิดทำบาปเป็นการทำดีทำในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเราก็จะพบกับสิ่งที่ดีงามบรรดาเทพเทวดาภูมิทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเปลี่ยนติดเปลี่ยนใจ เป็นผู้ละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาปเขาตายไปแล้วก็จึงกลายเป็นผู้ที่จะต้องไปเสวยสุขจะต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องถูกผลักดันที่จะไปอยู่ในที่มีแต่ความผาสุกอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอยู่การกินไม่มีการเจ็บไม่มีการป่วยไม่มีการขัดสนอาหารการกินที่อยู่ที่อาศัยมีแต่ความเพลิดเพลินในจิตใจทั้ง อายตนะทั้งหกจะได้ในสิ่งที่สวยงามถูกใจและก็สิ่งที่ประณีต